ลองต้นนี้แหละ อืม เริ่มมาแล้ว ต้องผิวผิวข้างใต้ไปละอยู่ลึกไปละ โอ้เสียดายบ่ได้เอาน้ำหมักมาทาเนาะคือ นี่ เบิ่งไกลๆเนี่ยเนื้อตรงนี้นี่ มันจะแตกออกมานะครับ เอฟ ซี เนื้อข้างในเนี่ยมันดูใกล้ๆเนี่ยมันจะมีเริ่มมีน้ำเห็นไหมครับ ดูใกล้ๆเนี่ย จะเริ่มมีน้ำซึมเห็นไหมครับ จะเริ่มมีน้ำซึมจากยางไม่มีอะไรเลยนะครับคลิปแรกๆจากยางไม่มีอะไร ตรงนี้ตรงมือผมเนี่ยเป็นเนื้อเทียวก็สลัดออกนะครับ ตรงเนี้ยเป็นเนื้อเนื้อเก่าฮะเดี๋ยวจะแตกออก ตรงข้างในลึกๆอ่ะเยื่อเจริญเนี่ยจะเป็นเนื้อใหม่นะ ดูใกล้ๆเห็นไหมเนี่ยมันก็จะแตกออกนะ เนื้อ เนื้อเก่าจะแตกออกเนี่ย เราจะดูดูเรื่อยๆนะครับเห็นไหม ดูใกล้ๆข้างในเนี่ยปลายเล็บผมเนี่ย มันก็จะเป็น เริ่มมีตุ่มมีอะไรขึ้นมา เริ่มมีน้ำมีนวลเห็นไหม เอาไปเอามาก็จะหยดออกมาเลยเห็นไหมครับ สุดท้ายก็จะเริ่มมีมาเรื่อยๆนะ เริ่มรักษาในวันที่สิบเจ็ดมิถุนาวันนี้วันที่สองกรกฎาคมนะครับต้นเนี้ย ให้ดูต้น ใกล้ อันนี้พักเที่ยงของวันที่สองกรกฎาคมนะต้นใกล้แก้วมังกรนะครับ ต้นที่สามที่เรารักษา เนี่ยเนี่ย นี่เลยครับ จากไม่มีอะไรเลยนะครับ ดูนะจากไม่มีอะไรดูน้ำยางก็หยดเข้มข้นด้วยนะครับ เสียดายไม่ได้เอาน้ำหมักมาด้วยนะมาทาให้ เอฟ ซี ดูเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันจะเริ่มมีฝอยตรงนี้นะ เนี่ยตุ่มๆนะตรงปลายเล็บผมจะมีตุ่มๆออกมาตรงนี้ก็จะเริ่มมีเยอะแล้ว เนี่ยแนวยาวเริ่มมีเริ่มมีจากแนวยาวตรงนี้เลย เสียดายมากไม่ได้เอาน้ำหมักมาด้วย แต่จากตรงนี้ไปมันออกเยอะมันก็ยาวไปนวลเลย ดูนะหยดนะ น้ำยางเข้มข้นด้วยนะครับ สวนนี้ก็รีวิวจากเริ่มแรกจากไม่มีอะไร สามต้นเลยนะครับ ให้ดูสามต้น มาเจาะดูมันก็จะมีทุกต้นนะเมื่อวานมาเจาะดูนะครับเนี่ย เมื่อวานมาเจาะดูแต่ครั้นี้เราจะให้ดูจากใต้แผลเก่าเลยนะ เนี่ยก็จะเริ่มมีตุ่มๆออกมาเดี๋ยวข้างใน หยดนะ หยดติ๋งๆเลยนะครับ เริ่มมีออร่านะเปลือกข้างในจะแดง เปลือกดันเปลือกเก่าออกมานะครับ ไม่ใช่ว่านั่นนะหยดนะครับเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวจะกรีดได้ตัวเนี้ย เดี๋ยวสักหน่อยจะกรีดได้มากน้อยก็ว่ากันไปฝนตกครับ ช่วงนี้เจ้าของก็พักกรีด ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ อ้าว ปาดอีกด้วยปาดอีกดูร่องข้างในดิ เนี่ยเห็นไหมครับ ปาดดูร่องข้างในมันก็จะมีตุ่มๆออกมาเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย ข้างในสร้างเนื้อใหม่ก็จะมีเห็นไหมครับ เนี่ยเสียดายมากคือไม่ได้เอามาทาน้ำหมัก โคตรเสียดายเลยแต่คือน้ำน้ำยางมันตามมาเยอะฮะเนี่ย สังเกตไหมครับ ร่องตุ่มๆเนี่ยออกมาออกมาแล้วจะอัปเดตพัฒนาการให้ดูทุกอาทิตย์เหรอครับปาดอย่างเงี้ยให้ดูทุกอาทิตย์ โอเคครับสวัสดีครับ